ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวกรอบล็อคเก็ตบรรพบุรุษนะครับเลี่ยมทองนะครับ แกะลายยอดบัว ตรงยอดนะครับ ข้างพันเกลียวนะครับ ขอบขอบจุนทรายนะครับ ผมอัดพลาสติกมีแผ่นพลาสติกสีเหลืองปิดด้านหลังนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือทางร้านก็จะรับทำล็อกเก็ตด้านในเช่นกันนะครับ ผมเพียงแค่ลูกค้านำรูปเดี่ยวหรือรูปคู่มาก็ได้นะครับ เป็นรูปคู่หรือรูปเดี่ยวของบรรพบุรุษนะครับ ทางร้านก็จะจัดการทำอัดเป็นรูปทรงหัวใจ รูปทรงไข่ หรือรูปทรงกลมให้เช่นกันนะครับผม โอเคครับ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ location นะฮะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน Line แอดนะครับ ผมจะขึ้น QR code ไว้บนคลิปเลยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ